ค่ะ สวัสดีนะคะพี่น้องชาวครอบครัวมหัศจรรย์ทุกท่านนะคะ วันนี้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองกุดแคนร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งนะคะ จะได้นำทุกท่านมาชมฐานกิจกรรม เริ่มจากฐานที่1เลยนะคะ ซึ่งเรามีทั้งหมด 17 ฐานกิจกรรมนะคะ ฐานที่1ที่เราได้นำมาวันนี้คือฐานของบ้านของคุณพ่อประพันธ์หงสมดีนะคะ ซึ่งเป็นฐานที่ทำห้องสมุดนะคะ ห้องสมุดในชุมชนให้เด็กได้มาอ่านหนังสือนิทานได้เข้าถึงนิทานได้อย่างง่ายนะคะ เรียนเชิญเข้าอาชมฐานเลยค่ะ ค่ะแล้วก็นั่งอยู่กับคุณพ่อประพันธ์หงสมดีนะคะค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อซึ่งเป็นเจ้าของบ้านนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ที่ได้ทำอุทิศบ้านของตัวเองให้เป็นพื้นที่ห้องสมุดให้เด็กในชุมชนได้มาเล่นนะคะ จะถามคุณพ่อว่าในฐานะที่เป็นผู้ปกครองนะคะ การมีห้องสมุดอยู่ในบ้านของตัวเองแล้วมันดียังไงคะ
เพราะว่าไอ้มุมมองของผมนี่อยากให้มีห้องสมุดอยู่ในบ้าน เพราะว่าลูกหลาน อยู่บ้านนี่ก็หลายคน แล้วก็ลูกหลานข้างบ้าน ก็มาเล่นมาหยังอยู่นี่
ค่ะ
ผมอยากให้เด็กน้อยเนี่ย มันรู้จักเกี่ยวกับไอ้พวกนิทาน ในหนังสือ แล้วก็เสริมทักษะเด็กน้อย ให้มันอ่านออกเขียนได้นำ
ค่ะ
เพราะมันมาหลายคนมันก็อ่านนำกันได้
มีแนวทางอันการส่งเสริมอย่างอื่นบอกคะที่ให้เด็กหน่อยในบ้านนี้นะคะ
อ๋อผมก็ อยากหาแนวทางคิด หาทางประสานหาหน่วยงาน อยากให้เขามาซอย ที่เคยผ่านมานี่ กิจกรรมผมก็ได้เอาลูกหลานมาร่วมโตกันหลายนะ
ถือว่าก็เป็นมุมมองของผู้นำที่ดีนะคะ
ครับ
เพราะคุณพ่อก็เป็นผู้นำของหมู่บ้านนะคะ
ครับ
แล้วก็มีแนวคิดที่ดีนะคะ ในการทำพื้นที่คุณพ่อก็ได้ลงไปช่วยทำทุกอย่าง
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็ได้ รู้มุมมองนะคะ แล้วก็ความคิดของทางคุณพ่อประพันธ์หงสมดีแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นผู้นำที่ดีนะคะ เป็น ครอบครัวที่แบบปูพื้นฐานให้ลูกได้ดีนะคะ ต่อไปเราก็จะไปชมฐานที่2นะคะ ซึ่งเป็นฐานถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ อยู่ในหมู่บ้านนี้แหละนะคะเด็กๆโบกมือหน่อยค่ะ
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายลูก
บ๊ายบายไปชมกันเลย อันนี้เพิ่งตื่น
<laughs>
ท่านมาถึงฐานที่ 5 แล้วค่ะฐานครอบครัวตัวอย่างบ้านนายมงคลอัคนิตนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยค่ะ ค่ะแล้วก็มาอยู่กับคุณพ่อมงคลอัคนิตนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่นะคะ ในการทำพื้นที่ครอบครัวตัวอย่างนะคะ เราจะมาถามความรู้สึกของคุณพ่อมงคลอัคนิตว่ารู้สึกยังไงนะคะ ที่มีพื้นที่เล่นในบ้านแล้วลูกหลานที่มาเล่นแล้วเป็นยังไงนะคะ พฤติกรรมการเล่นโทรศัพท์ลดลงไหมนะคะ ค่ะ
ครับผม ก็ดีขึ้นครับมันถ้าตั้งแต่มีกิจกรรมนี้ขึ้นมาก็ลูกหลานผมก็ดีขึ้นครับผม เลิกเรียนมาก็ไม่ค่อยเล่นโทรศัพท์เลยครับ แล้วก็ถ้าจริงก็เล่นอยู่แต่แต่ก่อนเคยเล่นวันวันหนึ่งก็3-4 ชั่วโมงครับผมเดี๋ยวนี้ก็เล่นประมาณ10 20 นาทีหรือ10 นาทีก็ออกมาเล่นของเล่นครับผม ดีขึ้นครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครูแก้วครับ
ค่ะก็ภาคภูมิใจนะคะที่ได้ที่มีครอบครัวที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมนะคะในการทำพื้นที่สร้างสรรค์ 3D นะคะในครอบครัวนะคะเพื่อที่จะให้เด็กในชุมชนได้มามีส่วนร่วมแล้วถามความรู้สึกของลูกนะคะอันนี้เป็นลูกสาวนะคะลูกสาว
เออลูกสาว
ค่ะ
คุณพ่อมงคลอัคนิตนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แนะนำตัวหน่อยลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวดวงกมลอัคนิตค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะที่แบบทำให้เด็กเนี่ยห่างไกลจากโทรศัพท์มากขึ้นค่ะ ก็ทำให้เด็กเนี่ยมีหนังสืออ่านแล้วก็มีเครื่องเล่นเล่น
ค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะ จากฐานซึ่งเราจะพาท่านไปชมว่าเป็นฐานบ้านของใครนะคะ เดี๋ยวเราตามกันไปเลยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พามาถึงพื้นที่สร้างสรรค์แห่งที่ 8 นะคะ ของตำบลพระกลางทุ่งก็คือ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กพระกลางท่านะคะ พื้นที่สร้างสรรค์แห่งนี้จะทำอยู่ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กพระกลางท่านะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นะคะวันนี้เราก็จะมาเจอกับพบกับคุณครู
ค่ะ
ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กพระกลางท่านะคะ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 6 คนนะคะ ให้คุณครูได้แนะนำตัวนะคะ แล้วก็เราก็จะได้ทราบแนวคิดนะคะ แล้วก็พัฒนาการเด็กการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่ลงมาทำพื้นที่สร้างสรรค์ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก แล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงนะคะ กับเด็กนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกัลยาสามานิตครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กพระกลางท่า ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กพระกลางท่ามีครูทั้งหมด 6 คนนะคะ คือ 1 คุณครูนินิพาใจตรง
สวัสดีค่ะ
2 คุณครูจินตนาจันทนะ 3 คุณครูอมรรัตน์อัศการ 4 คุณครูพวงเพชรสัตธรรม
4 หรือ 5
ค่ะ 5 คุณครูวาสนามณีชื่นนะคะสำหรับพื้นที่สร้างสรรค์ตรงนี้นะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ คือเด็กๆบางคนมาโรงเรียนจะงอแง ไม่อยากมาโรงเรียน แต่พอดีมีพื้นที่สร้างสรรค์ตรงนี้ คือเขาอยากมาค่ะ ตื่นเช้ามาจะลงจากรถก็จะวิ่งมาเล่นของเล่นตรงเล่นพื้นที่สร้างสรรค์ตรงนี้เลยนะคะ คือเด็กอันดับแรกก็คือเด็กตื่นเต้นกับสีสันของรูปภาพที่เราระบายที่เราเพ้นลงพื้นนะคะ เด็กอยากมาเล่น แล้วก็พัฒนาการด้านร่างกายของเด็กคือเด็กได้มากระโดดตามตัวอักษรตามตัวเลขต่างๆ มันก็เป็นการส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกายให้กับเด็กนะคะ แล้วก็ ต่อมาก็คือเด็กรู้จักการรอคอย คือพื้นที่ตรงนี้เราจะมีให้เด็กเล่น ทีละคนทีละคนเด็กเขาก็จะรู้จักการรอคอยจากการเล่นนะคะ แล้วก็รู้จักการแบ่งปันการต่อแถวเข้าแถวนะคะ ค่ะ
ค่ะแล้วคุณครูมีแนวคิดที่จะขยายพื้นที่การเล่นตัวนี้ลงสู่ครอบครัวหรือว่าชุมชน ไหมคะ
ก็ได้คุยกับผู้ปกครองนักเรียนอยู่นะคะ ค่ะผู้ปกครองเขาก็ ให้การตอบรับอยู่นะคะว่า
ค่ะก็ถือเป็น นิมิตหมายที่ดีนะคะ ที่ชุมชนและก็คุณครูให้การตอบรับในกิจกรรมของโครงการการทำพื้นที่สร้างสรรค์ 3D นะคะ ค่ะลำดับต่อไปเราก็จะพาท่านไปชมอีกฐานหนึ่งนะคะ เป็นฐานที่ 9 นะคะ เดี๋ยวไปกันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็นำท่านมาถึงฐานที่ 10 นะคะ ก็จะเป็นฐานเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ของคุณพ่อโชคดีแสงสุวรรณนะคะ ก็จะเป็น ค่ะแล้วก็พาท่านมาถึงฐานที่ 13 นะคะ เป็นบ้านของคุณแม่นุจรินอินทองนะคะ ซึ่งมาวันนี้โชคดีมากเลยนะคะพอดีมาเจอคณะคุณแม่นะคะกำลังซ้อมรำนะคะ ที่จะไปรำในงานบุญพระเวทของวัดบ้านหนองกุดแคนนะคะ ฐานนี้จะเป็นฐานครอบครัวตัวอย่างนะคะ ที่มีมุมการเล่นอยู่ในบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมุมทรายนะคะ มุมทราย แล้วก็มุมเล่นในบ้าน เดี๋ยวเราก็จะไปชมเด็กเล่นกันตรงโน้นค่ะ
ไม่ใช่นั่น เราขอเสียบใส่หน่อย น้องปลา ก็ปลาเหมือนกัน น้องขวัญ น้องขวัญ
ค่ะแล้วก็มาพบกับคุณยายนุจรินอินทองนะคะ
จ้ะ จ้ะ
ซึ่งเป็นคุณยายของน้องจิวที่เป็นครอบครัวตัวอย่างนะคะ
จ้ะ จ้ะ
แม่รู้สึกยังไงคะที่
จ้ะ ดีใจค่ะ
ลูกหลานทำ
ดีใจก็มีที่เล่นให้เขาเล่นทราย
ค่ะ
ค่ะ
พัฒนาการลูกดีขึ้นไหมคะแม่
ค่ะค่ะก็ดีขึ้นค่ะ
คุณแม่นี่เป็นผู้ที่ จริงจังในเรื่องของการทำพื้นที่ 3D แล้วก็ครอบครัว 3D นะคะ
ค่ะค่ะมาเขาก็
ก็อย่างที่เราได้เห็นนะคะ ก็คือพื้นที่บ้านของคุณแม่ก็ยังมีกิจกรรมอะไรก็จะมารวมกันที่นี่นะคะ
ก็มาเล่นกัน
อย่างซ้อมรำอย่างอะไรเนี่ยก็มา
เด็กๆก็มาเล่นกันทุกวัน
ค่ะเด็กๆก็จะมาเล่นด้วยเดี๋ยวเราก็จะไปฐานต่อไปเลยนะคะค่ะ
ค่ะ
ฐานของบ้านน้องการ์ตูนนะคะน้องการ์ตูนนี้เป็นครอบครัวตัวอย่างตั้งแต่ของปี
มาเลยแม่ลูก
64 นะคะ ที่อยู่ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตอนนี้เรียนอยู่โรงเรียนประถมแล้วนะคะ ซึ่งคุณแม่ก็ปฏิบัติได้ดีมาตลอด คุณแม่พอจะเล่าได้ไหมคะว่าเวลาน้องมากิจกรรมครอบครัวตัวอย่างของครอบครัว 3D นี้ทำอะไรบ้างอะคะ
จ้ะเพิ่นมาแต่โรงเรียนอันดับแรกเพิ่นก็ต้อง เก็บกระเป๋าเก็บกระเป๋าอะไรก็เฮ็ดการบ้านจ้ะ
ค่ะ
การบ้านเพิ่นก็กวาดบ้านซอยแม่เฮ็ดกับข้าวแบบนี้เพิ่นก็อยากเฮ็ดซอยน่ะนะจ้ะ
ค่ะหนูช่วยคุณแม่ทำอะไรบ้างนะลูก
กวาดบ้าน
คุณแม่ล้างจานแล้วก็ช่วยคุณแม่ทำอาหารค่ะ
ล้าง มีแต่ทอดไข่ <laughs> ว่าเพิ่น
อ๋อเก่งได้ร้อยไหมลูกเห็นร้อยเอมาลัยร้อย
ได้ร้อยอยู่จ้าในนางถ่ายร้อยเบิดแล้วเลยบ่ได้ถ่ายส่งคุณครูในนาง
อ๋อ อ๋อค่ะ ก็ถือว่าเป็นครอบครัวตัวอย่างที่ดำเนินกิจกรรมกับลูกได้ดีนะคะ จริงๆอยู่ที่บ้านเล่นโทรศัพท์ไหมเนี่ย
ให้เล่นอยู่จ้ะแต่บ่เกินประมาณประมาณ30นาทีจ้ะมื้อหนึ่งต่อมื้อบ่ได้ให้เล่นเถิง
ค่ะเราก็คงจะให้ชมฐานครอบครัวตัวอย่างประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะพาท่านไปชมฐานถัดไปนะคะ ค่ะ แล้วก็ได้พาท่านมาถึง พื้นที่สร้างสรรค์พื้นที่ที่ 17 นะคะ เป็นพื้นที่สุดท้ายของตำบลเรานะคะ อยู่ที่บ้านเหล่ากกตาลนะคะ ความอนุเคราะห์จากคุณแม่นะคะ ของท่านรองประธานสภานะคะ สมเด็จโพธิสานะคะ บริจาคไม้นะคะ แล้วเราก็เสริมงบประมาณนิดหน่อยนะคะ ว่าวันนี้ก็เจอเด็กเล่นนะคะ พอดีจะมาเจอคุณยายเต็มด้วยคุณยายเป็นยังไง เด็กเล่นแล้วเป็นยังไงคะ
โอ้ย สนุกแหล้วเขาก็ได้มือได้บอนวันหยุดก็มาหลินแซวแซวเต็มอยู่นี่แหละ
อ๋อ ค่ะ
เขาก็ได้ม่วนซื่นแหละผู้ใหญ่ก็มาหลินมาซุ่มน้ำเขากับเด็กน้อยในนี่แหละ
ค่ะ
จ้ะ
เป็นยังไงคะอันมีพื้นที่เล่นในบ้านนี่คักอยู่บ่คะ
ดี ฮักอยู่หลินเขาหลินดีอยู่แซวแซวอยู่นี่ เด็กน้อยก็ได้
อ่า เฮ็ดให้อ๋อ
มีประโยชน์หลายอย่างแหละมันบ่มีบอลหลินเขาก็มาหลินซุ่มอยู่ในนี่แหละแต่ก่อนน่ะบ่มีบอลหลินน่ะนะ
ค่ะ อืม เดี๋ยวเราก็จะดูทางท่านผู้ใหญ่ ค่ะ
ให้ต่อยอดให้แหน่ถ้ามีงบประมาณนะครับ
ค่ะถือว่าเป็นพื้นที่ที่ยังได้รับการดูแลอย่างดีนะคะ แม้จะผ่านมาเป็นเวลา1 ปี แล้วนะคะค่ะแล้วก็ได้นำท่านมาถึงพื้นที่สุดท้ายในตำบลพระกลางทุ่งเป็นพื้นที่ที่ 17 นะคะ ทั้ง 17 พื้นที่ที่เราได้พาท่านไปชมนะคะ ก็ล้วนเป็นพื้นที่สร้างสรรค์ที่หลอมรวมเอาความสามัคคี ความใส่ใจของคนในตำบลทั้งผู้นำชุมชนและทุกท่านนะคะ ที่ร่วมสร้างสรรค์อยากเห็นเด็กในตำบลของเรามีรอยยิ้มมีความสุขมีพัฒนาการที่ดีที่ท่านได้ชมนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะคะ ที่จะนำไปต่อยอดโครงการ และเราชาวตำบลพระกลางทุ่ง ก็จะพัฒนาต่อไปให้ยั่งยืนต่อไปค่ะ เย้